ครับท่านทุกท่านครับ วิหารแห่งนี้เป็นวิหารหลังใหม่ ที่ชาวสูงเนินมีความภูมิใจเสนอ อยากให้ทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ วิหารหลังนี้เป็นแรงบันดาลใจจากองค์แปดเซียน ที่เรามีวิหารหลังเก่าอยู่ ซึ่งเรียกว่าวิหารเอียวเฉียนไทย เราสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2542 แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เก็บเงินกันมาเรื่อยๆ จนกระทั่ง ปี50 นะครับ2550 เราก็ได้สร้างศาลพระแม่กวนอิมขึ้นมา เราถึงรู้ว่าที่ตรงนี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ขององค์ พระแม่มารดาแห่งสวรรค์เอียวตี้กิมบอซึ่งเป็นเจ้าของที่ตรงนี้อยู่ ท่านเลยมีบัญชานะครับ ท่านเลยมีบัญชาเป็นเทวบัญชา จากองค์พระแม่มารดาแห่งสวรรค์ให้เราสร้างวิหาร ให้ศาสนาพุทธ ศาสนาเต๋า ให้รวมเป็นหนึ่งเดียว ไม่ให้แยกนะครับ แล้วก็ให้สร้างเป็นพระพุทธเจ้าทั้งสามพระองค์อันประกอบด้วยนะครับ พระสักยมุนีพระพุทธเจ้า พระไภสัชคุรุปภาไวทูลตถาคตพระพุทธเจ้า แล้วก็พระอมิตาพระพุทธเจ้ารวมสามองค์ เรียกว่าพระไตรรัตนพุทธมหาบารมี ซึ่งประจำอยู่ที่วิหารแห่งนี้ นอกจากนั้นนะครับท่านก็มี เทวบัญชาให้เรา สร้าง พระโพธิสัตว์ทั้งหมดอีก4องค์ด้วยกัน ซึ่ง เป็นโพธิสัตว์ที่มหายานนับถือมากที่สุดในขณะนี้ เรียกรวมๆว่าสี่ธรรมคีรีหรือภูเขาทั้งสี่ลูกของประเทศจีนจะมารวมกันอยู่ที่นี่ อันได้แก่พระโพธิสัตว์พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม พระกสิติคันโพธิสัตว์นะครับ พระมัญชูศรีโพธิสัตว์ แล้วก็พระสมันตภัทรโพธิสัตว์ ซึ่งอยู่สี่เขาที่ยิ่งใหญ่ของเมืองจีน รวมกันอยู่ที่นี่ที่เดียว นอกจากนั้นนะครับท่านก็ให้ทำเป็นบัลลังก์ของพระแม่มารดาแห่งสวรรค์ นะครับอิวตีกิมบอที่หลายๆคนอาจจะรู้จักนะครับ รู้จักและนับถือกันมากที่สุดนะครับท่านเป็นแม่ของปวงเทพทั้งปวง นอกจากนั้นนะครับก็มีเจ้าแม่ทับทิมหรือเทียงโอเซียบ่อเซียบ่อเนี้ยเราก็ มาประดิษฐานอยู่ที่นี่ แล้วก็พระแม่ธรณีนะครับติบ่อเนี้ย แล้วองค์ที่ยืนตั้งอยู่นั่นก็คือ องค์อุยทอหุกโจ้หรือพระเวทธรรมที่ ตาม วัดจีนต่างๆจะต้องมีเพราะท่านเป็นผู้รักษาองค์พระพุทธเจ้าทั้งสามพระองค์ นี้นะครับ แล้วองค์สุดท้ายที่มีหกกรนะครับองค์สามหน้าและหกกรนั้นก็คือ พระแม่ มารดาแห่งดวงดาวนะครับ เต๋าเล่าเต๋าบ่อหมวงกุ้งนะครับ เต๋าบ่อหมวงกุ้ง เพราะฉะนั้นวิหารหลังนี้นะครับสามพระพุทธเจ้าสี่โพธิสัตว์และห้าวิสุทธิเทพนะครับ ท่านเข้ามากราบไหว้ โดยเฉพาะด้านหน้าของเรานั้นยังมี เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ขององค์แปดเซียนที่องค์เจ้าแม่กวนอิมและศาสดาเต๋าไทยเสียงเล่ากรุงนะครับกำลังนำแปดเซียนเข้ามากราบองค์พระแม่มารดาแห่งสวรรค์นะครับกำลังนำเข้ามากราบพระแม่มารดาแห่งสวรรค์พระองค์แปดเซียนนี้นะครับเป็นคำบัญชาของพระแม่มารดาแห่งสวรรค์ที่ให้สร้างองค์แปดเซียนขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือเหล่ามวลมนุษย์ทั้งหมดนะครับ ท่านเข้ามาที่นี่ไม่ผิดหวังศาสนาพุทธศาสนาเต๋าของเราได้รวมเป็นหนึ่งเดียวนะครับถ้ามีโอกาส แวะเข้ามากราบไหว้ หลวงพ่อพระนอนหรือ หลวงพ่อพระนอนที่เป็นเนื้อทรายที่ใหญ่ที่สุด ในโคราชหรือในประเทศไทยแล้วก็อยู่ที่วัดธรรมจักรเสมาบ้านของขวางของเราที่หลังมูลนิธินี้เองแล้วก็ให้แวะเข้ามาชมนะครับที่ศาลเจ้าสูงเนินแห่งนี้ท่านจะไม่ผิดหวังนะครับ ถ้าจะติดต่อเข้ามาชมก็ขอให้ เบอร์โทรศัพท์ถึงผมซึ่ง มีหน้าที่เป็นผู้จัดการที่นี่นะครับเบอร์ 0865828933 ยินดีต้อนรับทุกขณะครับขอขอบคุณครับ